สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่กบจะพามา ดูทุเรียนนะอันนี้คือทุเรียนหนึ่งปีประมาณหนึ่งปี หนึ่งเดือนเกือบสองเดือนแล้วนะครับที่ลงแปลงนะฮะเป็น เป็นกระดุมเอ้ยไม่ใช่เป็นหมอนทองนะครับหมอนทองกิ่งกระโดงนะฮะ คือพี่กบเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะฮะพี่กบ ตัดกิ่งล่างออกนะครับ กิ่งล่างเนี่ยไม่ได้เลี้ยงไว้เลยนะแต่ส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยงกิ่งล่างไว้นะครับแต่ว่าพี่กบตัดออกเพื่อว่า ต้องการให้มันพุ่งสูงให้ทุเรียนมันสูงไวให้มันโตไวนะครับ แล้วก็ ค่อยๆแต่งกิ่งออกบ้างแล้วนะครับกิ่งมันจะได้โป่งนะทีนี้แล้วก็พี่กบเองก็ ถามว่ากิ่งควรจะไว้เยอะแค่ไหนนะพี่กบตั้งใจจะเอากิ่งไว้ไม่เกินสามสิบกิ่งเท่านั้นเองต้นนี้นะฮะ แต่ตอนนั้นก็ตอนนั้นก็ค่อยๆนะฮะแต่งไปนะฮะค่อย เรียกว่าเก็บกิ่งไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้นะฮะพี่กบก็ จะตัดยอดก่อนนะฮะ คือคือทุเรียนมันสูงขนาดนี้แล้วต้องการให้กิ่งอะกิ่งมันใหญ่ขึ้นนะฮะแล้วก็แผ่มากขึ้นแต่ว่าไม่ต้องการให้มันขึ้นสูงอย่างเดียวนะฮะก็คือต้องการให้กิ่งมันอวบมากขึ้นพี่กบก็เลยจะตัดยอดต้นนี้นะครับเพื่อนครับตัดประมาณนี้นะครับนะพี่กบตัดประมาณนี้นะฮะ นี่พี่กบตัดยอดแล้วนะเพื่อนครับ นี่ฮะยอดที่ตัดทิ้งไปนะเพื่อนครับนะ คือ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะ โอ้โหแบบ งงนะครับว่าตัดยอดแล้วมันจะเสียไหมอะไรไหมไม่เสียนะครับต้นทรงอะไรต่างไม่เสียแน่นอนครับเพื่อนครับเดี๋ยวมันจะแตกยอดมาแบบนี้เหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้เองนะฮะก็คือ กิ่งเนี้ยมันจะอวบขึ้นนะมันจะใหญ่ขึ้นนะครับกิ่งที่ นะอายุทุเรียนประมาณปีกว่าๆเนี่ยทำได้แล้วนะครับทำได้แล้วนะ แล้วเพื่อนๆครับเดี๋ยวพี่กบพาไปดูเนาะ ต้นที่ตัดยอดเนี่ยเมื่อก่อนหน้านี้คือต้นนู้นนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปนะไปดูนะครับ อ่าเพื่อนๆครับ เนี่ยมาดูตรงนี้เลยนะฮะ ต้นนี้พี่กบเอาต้นใหญ่มาปลูกนะครับอ่าตอนที่ปลูกก็ต้นสูงขนาดนี้แล้วครับแต่ว่าอ่าก็บังคับให้เขานะกิ่งเขาอวบขึ้นนะเพราะว่าทุเรียนที่มันอยู่ในกระถางเบียดเบียดเนี่ยมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยกว้างนะครับพี่กบเลยตัดยอดตรงนี้เพื่อนดูนะฮะมาดูใกล้ๆเลยนะฮะ นี่ฮะเนี่ยเห็นเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยพี่กบตัดไปแล้วนะครับพอตัดไปปุ๊บเนี่ยนะครับยอดใหม่เขาก็ออกเหมือนเดิมเห็นไหมนะสูงขึ้นลิ่วไปเลยนะเพื่อนครับ แต่ก่อนที่มันจะสูงอย่างนี้มันก็นะมาเลี้ยงกิ่งเนี้ยเลี้ยงกิ่งอ่าเหล่านี้ให้ให้แผ่ขึ้นนะเมื่อก่อนนะมันไม่แผ่เลยนะมันเป็นต้นแบบเรียวๆนะต้นแบบไม่ ไม่กว้างเลย แต่ตอนนี้พอเราตัดยอดออกนะฮะ มันก็กว้างขึ้น แต่ขณะเดียวกันเพื่อนมาดูตรงนี้ครับ ก็จะเห็นชัดเจนเลยว่ายอดมันมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ ยอดพุ่งต่อไปแล้วก็กิ่งเยอะเลยทีนี้นะเพื่อนครับดูดินะ เนี่ยเพราะนั้นใครที่นะครับเอ่อเรียกว่ากังวลในการตัดยอดนะแล้ว รอตัดทีเดียวเลยอะไรต่างๆนะซึ่งจริงๆพี่กบไม่รอตัดทีเดียวนะครับกบตัดไปเรื่อยๆเลยเพื่อต้องการให้กิ่งเหล่านี้นะมันใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้ขนาดทุเรียนกิ่งไม่มีนะ เมื่อก่อนไม่มีกิ่งเลยนะเป็นทุเรียนชะลูดเนื่องจากอยู่ในกระถางแล้วเขาก็เบียดกันนะครับแต่ตอนนี้กิ่งก็เริ่มมาแล้วนะเพื่อนเพราะนั้นเดี๋ยวไปดูต้นนั้นต่ออ่าสักครู่นะฮะดูเพิ่มเติมนิดนึง เพื่อนๆจะเห็นทรงนะฮะเห็นไหม ทรงเขาก็จะไม่ไม่แหลมนะฮะไม่แหลมเรียวนะไม่แหลมเรียวไปนะซึ่งต่อไปเนี่ยมันก็จะแผ่ออกข้างนะครับแต่ขณะเดียวกันยอดนี้ก็จะเกิดขึ้นใหม่ในยอดก็ค่อยๆขึ้นไปเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเลยนะแล้วทุเรียนนะที่กบไว้ข้างล่างไม่ไม่ต่ำนะฮะไว้สูง เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็ค่อยๆบังคับนะฮะดูกิ่งแล้วก็ตัดตัดทยอยตัดให้กิ่งความห่างของกิ่งพวกนี้นะฮะระหว่างชั้นเนี่ยก็ประมาณสักเจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนนะครับนะประมาณนั้นนะฮะเราต้องการให้ทุเรียนมันโครงสร้างของทุเรียนมันสวยนะครับไม่ต้องการให้ทุเรียนมัน แตกกิ่งสเปะสปะอะไรหรืออยู่ลักษณะว่าบางกิ่งเนี่ยใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยนะฮะมีกิ่งเยอะเปล่าๆแต่ใช้ประโยชน์ไม่ได้นะแต่ตอนนี้พี่กบก็บังคับให้ให้กิ่งสำคัญเลยนะครับเพื่อนครับให้กิ่งอยู่ที่มีประโยชน์เท่านั้นนะครับ เนี่ย ค่อยๆแต่งได้นะเนี่ยเพื่อนครับเนี่ยเราก็ มาเลือกแต่งกิ่งได้นะครับ แต่ไม่ต้องไปแต่งหนักนะตอนนี้ยังไม่ต้องแต่งหนักอะไรนะแต่งพอดีพอดีนะเพื่อนครับ เนี่ยนะครับอ่ะเนี่ยก็เริ่มโป่งแล้วนะเพื่อนครับเห็นไหมเมื่อจะเห็นว่าทุเรียนเริ่มโป่งแล้วนะครับ นี่นะครับเนี่ย แต่งนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะเพราะว่าทุเรียนไม่ใหญ่มากนะเพื่อนครับ เนาะเนี่ยสวยมากเลยนะโอเค อันนี้กบใช้น้ำก็ตัด ยอดแล้วนะครับ